สวัสดี FC แฟนคลับน้องไรอัลกาจบัณฑิตและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมมีโพสต์ล่าสุดของน้องไรอัลมาส่งต่อให้กับทุกท่านได้รับทราบ น้องโพสต์ถึงความรู้สึกในวันคล้ายวันเกิดของน้องในวันนี้ น้องได้โพสต์ขอบคุณทุกคนที่คอย support และครอบครัวที่ดูแลน้องเป็นอย่างดี มีอยู่ประโยคนึงนะครับในโพสต์นี้ที่ทำให้ผมซาบซึ้งใจที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือขอให้พ่อแม่อยู่ดูความสำเร็จของผมไปเรื่อยๆนานๆ ประโยคนี้นะครับเป็นประโยคที่ไม่ต้องอธิบายความรู้สึกเลยว่าน้องคิดอย่างไร เดี๋ยวผมจะอ่านข้อความทั้งหมดที่น้องโพสต์ไว้นะครับ ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้ทราบถึงความรู้สึกของน้อง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ Happy Birthday to me 20 ปี แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะแว่น ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกคนที่ support ผมมาตลอด ขอบคุณครอบครัวที่ดูแลผมมาเป็นอย่างดี ปีนี้ก็คงเหมือนปีที่ผ่านมา แต่ตอนนี้เลขข้างหน้าเราเปลี่ยนไปแล้วนะ มันคือสัญญาณของการโตขึ้น วันเวลาผ่านไปเร็วมาก ผมยังจำภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ร้องไห้รอพ่อมารับกลับบ้านไปได้อยู่เลย เขาว่ากันว่าในขณะที่เวลาพาบางสิ่งมาหาเรา มันก็จะพรากบางสิ่งไปจากเรา เวลาพาความเติบโตมาให้กับเรา แต่พรากความหนุ่มสาวของพ่อแม่เราไปเรื่อยๆ จนในบางครั้งเราเองก็มัวแต่ตื่นเต้นกับการเจอสิ่งเร้าใหม่ๆจนลืมไปว่าพ่อแม่เราแก่ลงทุกวัน วันเกิดปีนี้ก็อยากบอกกับตัวเองว่าเก่งมากนะ แกร่งขึ้นเยอะ เรียนรู้มันต่อไปอย่าคิดมาก ใช้ชีวิตให้มีความสุข ยิ้มเยอะๆในแต่ละวัน เวลามันไม่เคยรอใคร อยากทำอะไรรีบรีบทำซะ รักครอบครัวแบบนี้ต่อไป จงภูมิใจในตัวเองเถอะ สิ่งที่ทำมาเกินฝันสุดๆแล้ว สู้ต่อไปนะ ความดีไม่เคยทรยศใคร สุดท้ายนี้ สิ่งที่ผมอยากจะขอในวันเกิด ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดูความสำเร็จผมไปเรื่อยๆนานๆ ขอให้พ่อไม่เจ็บป่วยแม่สุขภาพแข็งแรง ขอให้น้องชายเติบโตพร้อมความสุขที่ล้อมรอบตัว และขอให้ตัวเองได้มีความสุขในทุกๆวัน ใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ ไม่ว่าเลขข้างหน้าหรือเลขข้างหลัง จะเป็นเลขอะไร ยังไงไรอันก็ยังคงเป็นไรอัน แฮชแท็กไรอัน กาจบัณฑิต นี่คือโพสต์ล่าสุดของน้องไรอันที่พูดถึงความรู้สึกในวันคล้ายวันเกิดปีนี้ ผมก็ขออวยพรให้น้องไรอันและครอบครัว จงมีแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังในทุกๆเรื่องที่น้องได้หวังไว้ ขอให้เป็นที่รักและสร้างความสุขให้กับ FC แฟนคลับ และประชาชนทั่วประเทศ ไม่เจ็บไม่ป่วยเดินทางปลอดภัย บุญรักษาพระคุ้มครอง สุดท้ายนี้ไม่ว่าลูกจะเลขหน้าหรือเลขหลังจะเปลี่ยนอย่างไร ลูกก็ยังเป็นลูกของพ่อแม่เสมอ คนที่รักเราเอ็นดูเราก็ยังรักและเอ็นดูเราเหมือนเดิม ตราบใดที่เรายังรักษาความเป็นตัวตนของเราไว้ ตราบนานเท่านานสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากไรอัลกาจบัณฑิต และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ